ค่ะฝึกต่อนะคะ ฝึกต่อในรูปแบบที่สี่ค่ะ อันนี้เราจะ ไม่อยู่ในรูปของแบบ คู่อันดับนะคะ หรือแบบแจกแจงสมาชิกแล้ว อันนี้จะอยู่ในรูปแบบคล้ายๆเงื่อนไขนะคะ เงื่อนไข อ่า เงื่อนไขก็ตอนนี้นะคะ มาดูกันเงื่อนไขที่โจทย์ให้มาก็คือตอนนี้ให้ f(x มาเท่ากับตัวนี้นะคะ การที่เป็น f(x จริงๆแล้วถ้าเขียนในรูปสมการก็คือ y เท่ากับ x กำลังสองบวก สาม x บวกหนึ่งนั่นเองนะ อันเดียวกันนะคะว่า f(x คือ y y คือ f(x นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันก็เป็นอีกสมการหนึ่งซึ่ง g(x มันก็คือ y y ก็คือ สอง x ลบสามนั่นเองนะคะแล้วเดี๋ยวจะไม่เขียนแบบนี้จะเขียนในรูปที่เป็นฟอร์มแบบที่เขาให้มานะคะ g(x f(x แบบนี้นะคะ ทีนี้เขาก็จะบอกต่อว่า ไอ้ f เนี่ยมันจะเป็น ฟังก์ชันจาก r ไป r นะคะ ก็คือโดเมนเป็น r range ก็เป็น r เหมือนกันนะจำนวนจริงทั้งคู่ทั้งโดเมนและ range ค่า x ค่า y เป็นจำนวนจริงหมด ฟังก์ชัน g ฟังก์ชัน g ก็เป็น r คูณ r ไอ r ไป r เหมือนกันนะคะ โดเมนกับ range ก็เป็น r โดเมนเป็น r range ก็เป็นเป็น r นะคะ ตรงนี้พูดง่ายๆคือ x เป็น r y ก็เป็น r อันนี้ x เป็น r y ก็เป็น r โดเมนค่า x range คือค่า y นะคะ อันนี้ เราต้องท่องไว้ในใจให้มันซึมซับไปเรื่อยๆนะคะเอาไปดูข้อสี่เลยค่ะ ข้อสี่ตอนนี้เรามาดูข้อหนึ่งย่อยกันว่าตอนนี้ฟอร์มแบบนี้นะคะ ฟอร์มอยู่ในรูปแบบ เงื่อนไขแบบนี้เราจะคิดยังไงนะคะ ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรถ้าเราเข้าใจ x กับ y นะคะ อันนี้เหมือนกันก็เขียนไปเลยค่ะว่าฟอร์ม f แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนเหมือนเดิมเปลี่ยนเหมือนเดิมเลยนะคะ แค่นี้ <coughs> อย่าลืมว่าตรงนี้คือค่าอะไรเอ่ย ค่า x ค่า x ที่อยู่ในรูปฟอร์มของใครของ g นะด้านใน เพราะนั้นตอนนี้เราไปดูสิ่งที่เป็น g g คือตรงไหนคือตรงนี้ค่ะ g ตรงนี้นะ g ตรงนี้ แต่ g ตรงนี้มันคือ gx gx มันเท่ากับสองคูณ x แต่ตอนนี้ g เปลี่ยนไปไอ้ x เปลี่ยนไป x ตรงข้างในนี้มันก็คืออะไรนั่นเองคือศูนย์ถ้าตรงนี้เป็นศูนย์แสดงว่าตรงนี้ก็ต้องเป็นอะไรด้วยเป็นศูนย์ด้วย เพราะนั้นถ้าเราต้องการ g ของศูนย์ เราก็ต้องเขียนใหม่ว่านะคะ f อย่าเพิ่งไปยุ่งศูนย์ ศูนย์ g เป็นศูนย์ตรงนี้ใช่ไหมคะ มันก็คือแทนตรงนี้ด้วยศูนย์เพราะนั้นมันก็คือสองคูณศูนย์แล้วลบใคร สองคูณศูนย์แล้วก็ลบสามเนี่ยตามฟอร์มของ g เอาละลบก่อน เพราะนั้นพอได้แบบนี้เสร็จ <coughs> สองคูณศูนย์ลบสามมันก็คือ f อ่าข้างหลัง f ก็คือเลยกลายเป็นลบสาม นั้นตอนนี้เราไปดูซิว่าตรงนี้จะกลายเป็นค่า x ของใคร ค่า x ของ f แล้วเพราะนั้นกลับไปดูตรงนี้ค่ะ มันก็คืออ่ามันก็คือตรงนี้ใช่ไหม ก็คือตรงนี้ เพราะนั้นตอนนี้ฟอร์ม x ตรงนี้กลายเป็นสามแสดงว่า x ตัวนี้ก็ต้องกลายเป็นสาม x ตัวนี้ก็ต้องกลายเป็นเป็นสามเพราะนั้นเราจะเขียนใหม่ เราจะไม่เขียนฝั่งนี้ เราจะไม่เขียนฝั่งนี้แต่เขียนฝั่งนี้แทน f(x นะคะ โดยเปลี่ยน x เป็นเลข เปลี่ยน x เป็นเลขอะไร เปลี่ยน x เป็นเลขสามนะ เอาละเขียนใหม่เลย เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีให้มันจะได้แยกจากกัน เขียนเป็นใหม่เลยตอนนี้ x ก็กำลังสองใช่ไหมเราแทน x ด้วยด้วยตัวนี้ ก็เป็นลบสามกำลังกำลังสองแทน x ตรงนี้เลยค่ะแล้วก็บวกด้วย สาม x แต่อย่าลืมว่าฟอร์มนี้มันมีอันนี้ด้วยแล้วก็บวกกับหนึ่งนะคะ อ่ะเมื่อเป็นแบบนี้เสร็จเราก็คำนวณให้เรียบร้อยลบสามกำลังสองก็คืออะไรนั่นเองคือเก้าบวกกับอ๋อขอโทษอันนี้ลืมเปลี่ยนก็จะเป็นลบสาม เพลินเพลินอ่ะอันลบสามคูณสามก็ได้ลบอะไรไม่ได้บวกนะอันนี้ไม่ได้บวกก็จะเป็นลบลบเก้าแล้วบวกกับหนึ่งเพราะนั้นอันนี้จะเป็นยังไงกันไปเองหักล้างกันก็คำตอบก็เลย ก็เลยเป็นหนึ่งนะคะตรงนี้เสร็จแล้ว ค่ะใช้ที่เยอะไปนิดนึงอ่ะ อ่านี้คือข้อหนึ่งนะคะข้อหนึ่ง ไปดูข้อสองเลยค่ะข้อสอง ข้อสอง เราก็เขียนใหม่ในฟอร์มของ g วงเล็บ f แล้วก็ลบหนึ่งนะ g วงเล็บแล้วก็ลบหนึ่ง อ่ายังไงดีเราก็อ๋อยังลืมปิดอีกหนึ่งวงเล็บเราก็ไปทำอันนี้อยู่ในฟอร์มของใครโอ้ยอยู่ในฟอร์มของใครคะฟอร์มของ ของ f เพราะข้างในนี้คือ f ใช่ไหมเราจัดการ f ก่อนนะไปดูฟอร์ม f ค่ะ อ่าอย่าลืมว่าตรงนี้คือค่า x เพราะนั้นค่า x ตรงนี้เราแทนตรงนี้ด้วยลบหนึ่งนั้นลบหนึ่งแสดงว่าตรงนี้ก็ถูกแทนด้วยลบหนึ่งตรงนี้ก็ถูกแทนด้วยลบหนึ่งแล้วทั้งหมดนี้ก็เอามาลงตรงด้านหลัง g ตรงนี้นะคะอ่าก็จะเป็น g แล้วก็อ่าลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองตามฟอร์มนี้นะตามฟอร์มนี้อ่าครูลบก่อนจะได้ไม่ลุงลังเกะกะ เอาละต่อไปบวกอ่ากำลังสองเสร็จแล้วบวกด้วยอะไรคะสาม สามคูณกับ x ตอนนี้ x ต้องแทนในนี้ละก็จะเป็นสามคูณลบหนึ่งนะคะแล้วอย่าลืมตัวนี้ตามฟอร์มก็คือต้องบวกหนึ่งด้วย นะคะตรงนี้ ก็จะได้แบบนี้คำนวณออกมาเลยค่ะหนึ่งกำลังสอง เป็น g ของ หนึ่งกำลังสองได้หนึ่ง หนึ่งก็ลบสามใช่ไหมหนึ่งลบสามแล้วบวกหนึ่ง ข้างหลังนี้คือบวกหนึ่งนะ อ่ะ แบบนี้เราจะได้ g ของอะไรมา g ของลบหนึ่งใช่ไหมลบหนึ่งอ่ะ g ของลบหนึ่งก็กลับไปดูที่นี่เลยเปลี่ยน g ตรงนี้เป็น g ของลบหนึ่ง ถ้าตรงนี้เป็น g ลบหนึ่งก็จะได้สองคูณกับลบหนึ่งแล้วลบสามใช่ไหมเราก็เอาตรงนี้กลับไปใส่ ค่ะไปใส่ ใส่อะไรล่ะใส่ตรงนี้ t ก็ไม่พออ่ะก็จะได้ว่าครูไม่เขียนครูไม่เขียนตัวนี้ละครูไปเขียนตัวนี้แทนนะก็จะเป็นไม่เอาวงเล็บนะสอง สองคูณกับลบหนึ่งแล้วลบสามซึ่งสองคูณกับลบหนึ่งแล้วลบสามได้อะไรเอ่ยสองคูณลบหนึ่งได้ลบสองลบสองเจอลบสามเป็นลบห้า ใช่ไหมใช่อ่ะตรงนี้ก็จะได้แบบนี้ อ่าพอได้ไหมคะ น่าจะได้เนาะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากอ่าเดี๋ยวครูย้ายตัวนี้หน่อย ปึ๊บ เอาไปไว้อย่างนี้น่าจะดูดีไหมอ่ะ เพราะนั้นไปดูข้อข้อต่อไปเลยค่ะ ใครที่ไม่เข้าใจก็ดูไปเรื่อยๆนะคะใครเข้าใจแล้วก็ ก็ดี ถือว่าทำบุญมาดีมากอ่ะไปดูข้อต่อไปเลยค่ะ อ่ะให้เป็นสีนี้นะจะได้สวยงามอ่อนๆเขียนให้เหมือนปกติก็คือเปลี่ยน O เป็นวงเล็บนะคะ แล้วก็สอง อ่ะเราไปดูที่ g ของสองเลยค่ะ g ของสองหรือ g ของสองแทนค่าตรงนี้ด้วยสองเพราะนั้นตรงนี้ก็ต้องแทนด้วยสองด้วยคูณกับสองหน้าแล้วก็ลบสามหลังอ่ะ f เขียนไว้เฉยๆก่อนนะ g ตรงนี้เราเขียนเป็นสองคูณกับสองแล้วก็ลบสาม ปึ๊บอ่ะ เนื่องจากที่ไม่พอเขียนต่อตรงนี้นะคะ เอาล่ะเราก็จะได้ f ของสองคูณสองเป็นสี่ สี่ลบสามได้หนึ่งใช่ไหม f ของหนึ่ง เอาละเมื่อเป็น f ของหนึ่งเราก็เอาหนึ่งเนี่ยไปแทนใน x ตรงนี้เป็น f ของหนึ่ง พอ f ของหนึ่งตรงนี้ก็ต้องเป็นหนึ่งกำลังอะไรหนึ่งกำลังสองบวกสามคูณหนึ่งใช่ไหมแล้วก็บวกหนึ่งซึ่งตรงนี้เธอต้องเอาไปเขียนข้างล่างนี้ นะเราก็จะไม่เขียน f นะเราก็จะเขียนในรูปของฝั่งขวานี้เท่านั้นนั่นก็คือว่าจะได้ว่าหนึ่งยกกำลังสองบวกสามคูณหนึ่งแล้วก็บวกอะไรบวกหนึ่งเห็นไหมจะเหมือนกันเลยปุ๊บนี่เหมือนกันเลย ลบทิ้งลบทิ้งเส้นทางการคิดลบทิ้งให้หมดอืม อุ้ย ลบไปหมดเลย อ่าตัวนี้หายไปไหนหมด อุ้ย ช่างมันช่างมัน อ่ะตรงนี้ก็จะได้ว่า ครูเขียน g ของศูนย์หาย อ่ะอันนี้หายไปเลยทั้งแพ็ค เอาใหม่เอาใหม่ก็ได้ค่ะสองคูณศูนย์ลบสามจุ๊บจุ๊บอ่ะแบบนี้อ่ะต่อค่ะทีนี้มาดูตรงนี้ นะโยงไปโยงมาเลยหลุดเลยหลุด อ่ะก็คำนวณออกมาเลยค่ะคำนวณอันนี้คือหนึ่งอันนี้คือสามอันนี้คือหนึ่ง สามบวกหนึ่งบวกหนึ่งก็ได้อะไรเอ่ย ห้านั่นเองเพราะนั้นคำตอบก็คือห้าแบบนี้ ค่ะ ต่อไปดูข้อสี่เลยค่ะไปเรื่อยๆนะจนกว่าใครไม่เข้าใจดูเรื่อยๆใครเข้าใจแล้วก็ไม่ต้องดูต่อนะคะ ไปดูเลยค่ะตรงนี้ก็จะเป็น เปลี่ยนเป็นสีเขียวจะได้ไม่ชนกันอันนี้ครูเขียนตรงนี้นะ ขอย้ายนิดนึง ขึ้นไปข้างบนนิดนึง อ่ะ ตรงนี้นะคะแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ <coughs> มาตรงนี้ค่ะอ่ะตรงนี้เราก็จะได้ว่า g ครูขยายก่อน g ของ f ของลบสามจึ๊บ เราก็ไปดูค่าที่เป็นค่า f นะคะค่า f f ต้องเอา x กำลังสองบวก สาม x แล้วก็บวกหนึ่งตรงนี้นะเปลี่ยน x ให้เป็นอะไรคะในนี้เปลี่ยน x ให้เป็นเป็นลบสามใช่ไหมก็เขียนให้เหมือนกันแต่เปลี่ยน x เป็นลบสามเท่านั้นเองก็จะได้ว่าลบสามทั้งหมดกำลังสองใช่ไหมแล้วก็บวกกับ สาม x x ก็คือลบสามโอ้ยโอ้ยโอ้ยบวกบวกกับสามคูณ x x คือลบสามแล้วก็บวกกับใครต่อ บวกกับหนึ่งต่อแบบนี้ นะคะแล้วก็คำนวณ ปึ๊บปึ๊บ คำนวณแล้วได้อะไรดี สามกำลังสองอ่ะ g g ของสามกำลังสอง เป็นเก้า เก้าบวกกับลบสาม v สามกำลังสองเป็นเก้าก็ลบสามเอ้ยลบเก้าค่ะสามสามเป็นเก้าแล้วก็บวกอะไรอีกแหละคล้ายๆกับกับเมื่อกี้เลยนะก็จะได้เท่ากับ g เท่ากับอะไรนั่นเอง g ของอะไรนั่นเอง g ของหนึ่งพอ g ของหนึ่งเอาหนึ่งไปแทนค่าในนี้ใช่ไหมเราก็เขียนใหม่ว่าเป็น เราไม่เขียน g แต่เราเขียนสองคูณกับอะไรแทนแล้วก็ลบสามใช่ไหมมันก็จะออกมาเป็นสองคูณหนึ่งเป็นสองลบสามก็ได้ลบลบหนึ่งก็ได้คำตอบนี้ ค่ะ อันนี้เราก็จะได้มาแล้ว อ่ะได้เป็นตัวเลขเป็นคำตอบออกมานะต่อไปไปดูข้อห้าเลยค่ะข้อห้าปรากฏว่าตรงนี้มันไม่ได้เป็นตัวเลขแล้วไม่ได้เป็นตัวเลขแล้วจะคำนวณยังไงอ่ะ ก็ต้องดูกันต่อไปนะคะ เป็นสีม่วงแล้วกันตอนนี้เราก็เขียนปกติเหมือนเดิมเลยค่ะเป็น O อ่า G แล้วก็ A แทนด้วย A อ่ะเพราะนั้นไม่ต้องตกใจถ้ากลับไปดูฟอร์มที่เป็น G ตรงนี้นะคะฟอร์มที่เป็น G ตรงนี้ขยายหน่อย ฟอร์มที่เป็น G ตรงนี้ จะเห็นว่าตอนนี้มัน G ของใครคะ G ของ A ใช่ไหม G ของ A ถ้าตรงนี้ x เป็น A แสดงว่า x ตรงนี้ก็ต้องเป็นอะไรด้วยเป็น A ด้วยใช่ไหมคะเพราะนั้นเราก็เขียนใหม่ในรูปใหม่ที่ไม่ต้องติดค่า g มันก็คือ f ของ สองอะไรคะ สอง เอ ลบอะไร สอง เอ ลบสามแบบนี้ สอง เอ ลบสาม มาจากฟอร์ม G ข้างบนนะคะเอาละจบ ฟอร์ม G ลบทิ้งไปตอนนี้เรากลับไปอยู่ฟอร์ม F บ้างนะฟอร์ม F ฟอร์ม F ต้องกลับไปดู F ตรงนี้ก่อนนะคะสิ่งที่อยู่หลัง F ก็คือ x ถ้าอะไรอยู่หลัง x ให้เอานั้นไปยกกำลังสองแล้วก็เอาตัวนั้นไปคูณกับสามแล้วก็ค่อยบวกกับหนึ่งข้างหลังตรงนี้ใช่ป่ะอยู่ในฟอร์มแบบนี้เหมือนกันนะคะเหมือนกันถ้าถ้าข้างในนี้มันเป็นเป็นตัวนี้ นะก็คือสอง สอง เอ ลบสามเธอก็ต้องเอา สอง เอ ลบสามไปแทนค่าอะไรตรงนี้แทนค่า x ตรงนี้แล้วก็แทนค่า x ตรงนี้ด้วย นะเขียนยังไงเดี๋ยวครูเขียนให้ดูก็เราก็จะไม่เขียนในรูปฟอร์มตัวนี้เราจะเขียนในรูปฟอร์มทางทางขวามือนะคะนั่นก็แปลว่ามันก็คือ สอง เอ ลบสามแล้วทั้งหมดกำลังสองเนี่ยได้มาแล้ว ค่ะครูก็ได้ตัวแรกมาด้วยการแทน x ตรงนี้ ยกกำลังสองเห็นไหมแล้วก็ลบกับเอ่อบวกค่ะบวกบวกสามวงเล็บ สอง เอ ลบสามเห็นไหมครูก็แทน แทน x ตัวนี้ลงไปในนี้เหมือนกันเห็นไหมแทนลงไปในนี้แล้วอย่าลืมบวกอะไรต่อข้างหลัง บวกหนึ่งข้างหลังด้วยนะตรงนี้อ่ะเส้นโยงโยงเส้นความคิดเอาออกไปก่อนอ่ะเดี๋ยวจะเกะกะ อ่ะเพราะนั้นแบบนี้เสร็จ ก็ต้องคำนวณออกมานะคะคำนวณออกมาในรูปที่ว่า อ่านักเรียนต้องมองฟอร์มให้ออกว่าอันนี้คือกำลังสองสมบูรณ์นะขยายขยายนะกำลังสองสมบูรณ์ก็ท่องไปเลยค่ะหน้ากำลังสองหน้ากำลังสองก็คือ สี่ เอ กำลังสองงงไหมหน้าคือ สอง เอ สองกำลังสองได้ สี่ เอ กำลังสองไม่รู้อะไรก็ติดกำลังสองไว้อย่างนี้แหละนะแล้วก็ลบนะเครื่องหมายตรงนี้เป็นอะไรตรงนี้เป็นด้วยนะลบสองคูณหน้าคูณหลังสองคูณสองเป็นอะไรไปก่อนสองในใจนะสองในใจคูณสองเป็นอะไรไปก่อนเป็นสี่แล้วสี่ไปคูณกับสามเป็นเท่าไหร่คะเป็นสิบสองนะนี่เส้นทางการคิด ก็ได้ สิบสอง เอ บวกหลังกำลังสองตอนนี้หลังคือเลขสามเอาเลขสามมายกกำลังสองกำลังสองได้เท่าไหร่คะได้เก้า สาม สามเป็นเก้าคิดในใจไปเลยนะต่อไปก็เอาสามกระจายใส่เข้าไปในนี้ นะคะใส่เข้าไปในนี้ก็จะกลายเป็นสาม สองเป็น หก เอ นี่นะนี่คูณกันสาม สองเป็นหก หกแล้วมี a อยู่ด้วยก็เป็น หก เอ ต่อไปสามก็คูณใครต่อสามคูณสามแต่เครื่องหมายคูณกันบวกบวกกับลบคูณกันก็ได้อะไรเลย ได้ลบสาม สามเป็นเก้านะคะเห็นไหมแล้วก็บวกหนึ่งข้างหลังเนี่ยไม่ได้ทำอะไรกับใครก็เขียนไปบวกหนึ่งอ่ะเสร็จแล้วก็คิดต่อเลยค่ะมีอะไรจัดการกันได้ไหม a กำลังสองมีอยู่ตัวเดียวนะถ้ามีอยู่ตัวเดียวก็ ลอกลงมาเลยนะมันจัดการกับใครไม่ได้แต่ตัวนี้จัดการได้นี่นี่ สิบสอง เอ เป็นลบกับบวก หก เอ จัดการกันได้ก็จะกลายเป็น ลบอะไรลบ หก เอ ใช่ไหมบวกเก้ากับลบเก้าเป็นไงกันไป หักล้างไปเลยค่ะเครื่องหมายเหมือนกันไอ้เครื่องหมายต่างกันแต่ตัวเลขเท่ากันนะแล้วก็เหลืออะไรตัวสุดท้ายเหลือหนึ่งนั้นตรงนี้แหละคือคำตอบนะคะ อืม เห็นไหมดูยากไหม อ่าเดี๋ยวมีข้อสังเกตค่ะข้อสังเกตตรงนี้ ถามอะไรให้ดูเห็นไหมคะอันนี้ G O F ไอ F O G อันนี้ก็ F O G อันนี้ก็ F O G แต่ตรงนี้เป็นตัวอะไรคะตัวแปรตัวแปร ถ้าเราสามารถปรับตัวแปรให้เป็นอันนี้ได้แล้วเนี่ยบางครั้งอะถ้าโจทย์หามหาสองอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องไปผ่านกระบวนการพวกนี้ นะไม่ต้องไปผ่านกระบวนการพวกนี้หลายชั้นโดยการถ้าเราสามารถหา หาตัวนี้มาได้นี่หาตัวนี้มาได้หนูสามารถเอาสองมาไปแทนค่า x หรือค่า a ตรงนี้ได้เลย นะไม่เชื่อลองคำนวณดูเช่นเอาสอง สองไปใส่แทนค่า a ยกกำลังสองแล้วก็ลบแทนด้วยสองตรงนี้แทนด้วยสองนะคะเดี๋ยวออกมาคำตอบก็จะเป็นคำตอบเดียวกันนะไปลองทำดูนะอันนี้เป็น ทริคนิดหน่อยนะคะอ่ะไปดูข้อหกเลยนะคะนี่เพื่อไม่ให้เสียเวลา เวลามีค่า นะไม่ค่อยอยากดูนานด้วยซ้ำไปนะครูก็พยายามเร่งให้มันเร็วอ่ะไปดูเลยว่าเป็นสีสีสีน้ำเงินบ้างอ่ะ อันนี้เห็นไหมฟอร์มเมื่อกี้มัน F O G อันนี้มัน G O G O F เราไปดูเลยค่ะอันนี้ครูเขียนตรงนี้นะเท่ากับ G ของ F ของ X เอาละอันนี้อยู่ในรูป f(x ไม่เหมือนข้อห้าข้อห้าอยู่ในรูป A อ่ะไม่เป็นไรค่ะเราก็ปรับเลยปรับเลยตามฟอร์มฟอร์มของใคร f(x มันคือตัวนี้ถูกไหม f(x คือตัวนี้ตัวนี้คือตัวนี้อ่ะเราใช้ทำไมกันได้มันมีเครื่องหมายเท่ากันใช่ไหมเมื่อเท่ากันเราก็ไม่เขียนตัวนี้แต่เราไปใช้เขียนฝั่งนี้แทนนะฝั่งนี้มีอะไร g ก็เขียนไว้เหมือนเดิมแล้วก็ฝั่งนี้ก็คือ x กำลังสองบวก สาม x แล้วก็บวกหนึ่งอ่ะแบบนี้ นี่ พอได้แบบนี้เสร็จตรงนี้เอาเส้นทางการคิดออกไปก่อนเกะกะอืมจึ๊บ แล้วก็ ดูต่อเลยค่ะตอนนี้คำนวณไหมมันทำอะไรไม่ได้เนอะในนี้ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมบวกลบคูณหารไม่ได้ออกมาเป็นตัวเลขเดียวไม่ได้ถ้าออกเป็นตัวเลขเดียวไม่ได้แต่ว่ามันอยู่ในฟอร์มของ g เราก็มองอันนี้เป็นทั้งก้อนเลยก้อนที่อยู่หลัง g นะทั้งก้อนเนี่ย เขาบอกว่าถ้า g(x กลับไปดูตรงนี้ค่ะ ถ้า g(x ให้เอา x ไปคูณกับสองเพราะนั้นตอนนี้มัน g ของทั้งก้อนนี้ก็ต้องเอาทั้งก้อนนี้ไปคูณกับใคร คูณกับสองแทนค่า x ตรงนี้ลงไปเลยนะหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวครูเขียนให้ดูค่ะก็จะได้ว่าเราไม่เขียน g นะเราเป็นสอง สองแล้วคูณด้วยก้อนนี้เลยนะ อ่ะเนี่ยเห็นไหมแทนค่าตัวนี้ตัวนี้ก็คือค่า x ตรงนี้ซึ่งมันก็แทนตรงนี้นั่นเองนะแทน x นะ x นี่ครูชี้ไปที่ x เสร็จแล้วมันก็ต้องมีอะไรข้างหลังอีกทีนึงลบสามก็ต้องใส่เข้าไปด้วยนะหัวเริ่มบางอีกแล้ว อ่ะขยับไม่ได้แล้วก็แค่นี้อ่ะเพราะนั้นพอได้แบบนี้เสร็จเราก็ไม่ต้องไปสนใจตรงนั้นมาสนใจตรงนี้แทนนะขยายขึ้นหน่อยนึงก็จะได้ว่าเอาสองทำไมเข้าไปตอนนี้เอาสองคูณเข้าไปเลยกระจายเข้าไปก็จะเป็น สอง เอ็กซ์ กำลังสองบวกกับสองคูณสามได้ได้หกใช่ไหม หก เอ็กซ์ แล้วก็สองคูณหนึ่งเป็นเป็นสองแล้วก็ลบอะไรต่อลบสาม เอาละตอนนี้เราก็ สอง เอ็กซ์ กำลังสองมันจัดการกับใครไม่ได้เพราะมันกำลังสองตัวเดียวไม่มีใครกำลังสองกับมันด้วยเราก็ลอกลงมาเลย หก เอ็กซ์ เหมือนกัน หก เอ็กซ์ ไม่มีอะไร x อีกแล้วก็มีตัวมันก็เอาลงมาเลยแต่สองตัวนี้ตัวเลขเหมือนกันจัดการกันได้นะเป็นบวกสองกับลบสามก็คือลบอะไรนั่นเองลบหนึ่งนั่นเองเสร็จเรียบร้อยข้อนี้เราก็จะได้แบบนี้ว่า G O F มีค่าเท่ากับอันนี้เขียนใหม่ก็ได้ G O F ของ x มีค่าเท่ากับอันนี้ค่ะเสร็จแล้ว แบบนี้นะคะก็ดูไปนะคะฝึกไว้ค่ะ อาจจะต้องทำอีกเยอะนะ